ครับผมก็สวัสดีนานาทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ผมมาก็เอา เคล็ดลับดีๆมาฝากนานะผมก็ เอา วิธีการทำ เพื่อลดอาการ ปากกบยางฉีกนะครับผมมาทำให้นานะ เป็นแนวทางครับผม ก็ อันนี้เป็นตัวที่ผมได้ทำไปก่อนหน้านี้แล้วครับผม ตัวนี้ก็ใช้มาประมาณ 4 เดือนแล้วครับนะ ก็ปากก็ไม่มีอาการฉีกเลยครับผมดูทุกอย่างครับไม่มีร่องรอยการฉีกของปากเลยครับ 4 เดือนใช้มา ก็ได้ปลามาเป็น10 ตัวแล้วครับผมไม่มีฉีกครับผม ใช้จนเจ้าของค่ายกบยางเขาร้องไห้ครับเพราะไม่ซื้อตัวใหม่สักทีครับทนจริงๆครับไม่มีขาดครับกันชะโดได้ด้วยนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าขาดครับเพราะเป็นสายเคปล่าครับเบ็ด สายทะเลครับผม ขาดยากเหนียวชะโดก็เอาอยู่ครับผม เดี๋ยวจะมา บอกวิธีทำครับผม ก็คลิปนี้ไม่ได้เป็นการสอนนะครับผม ก็เป็นการแนะนำเคล็ดลับดีๆมา แบ่งปันครับผมก็อย่าหาว่าผมสอนครับผมถ้านานามีวิธีอะไรที่ดีกว่านี้ก็ช่วยแนะนำผมมาได้นะครับผม ก็เดี๋ยวไป ทำดูเลยครับ ขั้นแรกเราก็ต้อง มีสายเคปล่าครับผม สายเคปล่านี้ก็นานาก็ สามารถหาซื้อได้ที่ ลาซาด้าหรือ Shopee ก็ได้ครับผม 3 เม็ดประมาณถ้าราคาถูกๆ 3 เม็ดก็อยู่ประมาณสัก 50 บาทครับผม ถ้าของมียี่ห้อดีๆหน่อยก็ 3 เม็ด100นะครับผม ใน Shopee มีขายครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยครับผมนะ แล้วก็เป็นกบยางนะครับผม ผมจะถอดเอาตัวเบ็ดออกมา ข้างนอกนี้นะครับผมนะ แล้วก็จะเอาลูกหมุน เอาลูกหมุนออกไปเลยครับผมนะ ครับผมเดี๋ยวเราจะตัดลูกหมุนออกไปเลยนะครับผม ครับผมก็ได้ลูกหมุนแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้สาย เคปลาตัวนี้นะครับผมนะ ร้อยแบบนี้นะครับ ให้มันเข้าอยู่ประมาณนี้นะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์การร้อยสายเคปลา ซึ่งเป็นเข็มร้อยนะครับผมแต่ถ้านานาท่านไหนไม่มีเข็มก็ สามารถใช้เป็น ลวดเล็กๆพับครึ่งได้นะครับผม เราก็จะมาแบ่งครึ่งสายประมาณนี้ครับ แบ่งครึ่งประมาณนี้นะครับนะ ให้เป็นสองฝั่งแบบนี้ครับผม แล้วเราก็กะระยะตรงนี้ เราพับไว้ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะแทงเข็มเข้าไปครับผม แทงเข็มเข้าไปเลยครับ แล้วก็ปล่อยให้มันทะลุแบบนี้ครับนะ ซึ่งพอทะลุแล้ว เราก็จะเอาอีกด้านหนึ่งใส่ เข้าไปครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เกี่ยวไว้ครับผม เข็มตรงนี้จะมีที่ปิดนะครับผม แล้วก็เกี่ยวเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ลูดเข้าครับผม ลูดประมาณนี้ครับนะ ก็ช่วยครับ ผมก็เข้ามาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะ จะเข้ามาอยู่ประมาณนี้ครับผม <coughs> ก็อีกด้านหนึ่ง เราก็ หาเป็นห่วงครับนะ เป็นห่วง solid ring ครับผม หรือว่า split ring หรือจะเป็นลูกหมุนก็ได้ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับผมนะ ก็แล้วแต่ที่นานาจะเลือกใส่ครับผม ผมก็ใช้เป็น solid ไอ้ split ring ไอ้ solid ring นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ด้านนี้เราก็พับ เหมือนกันครับผม แล้วก็ร้อยเข้าไปครับ มาทะลุประมาณนี้ครับผม แล้วก็เอาห่วงตัวนี้ใส่ หรือว่าลูกหมุนก็ได้ครับที่นานามีนะครับผมใส่เข้าไป เอาไว้เป็นตัวเวลาคล้องกิ๊บนะครับผม แล้วก็ ดึงย้อนกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับนะ แล้วเราก็ได้ครับผม แล้วก็จัดให้มัน เข้าทรงครับผม อันนี้ตรงที่มันโผล่เดี๋ยวเราก็กรรไกรตัดนะครับ นี้ก็อันที่โผล่แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราดึงโผล่ขึ้นมาหน่อยครับ แล้วก็ดึงย้อนกลับขึ้นมาก่อนนะครับนะ ขึ้นมาสักนิดนึง แล้วก็กรรไกรตัดครับ ออกครับผม แล้วเราก็ ลูดกลับคืนไปครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในเหมือนกันนะครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับนะ ดึงออกมาหน่อยนะครับ แล้วก็ตัด นี่ครับผมนะ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะใช้ ได้มัดเขาประมาณตรงหัวนี้กับตรงนี้หน่อยนะครับเพื่อกันสายมันรูดนะครับผม แต่มันจะไม่รูด จะไม่ค่อยรูดแล้วครับแต่เราก็กันนะครับผม เราจะใช้ได้ครับ เราจะใช้ได้มัดเขาหน่อยครับ ครับก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับแบบนี้ครับผมนะก็ขั้นตอนต่อไปก็เอาใส่กบได้เลยครับ แล้วก็มาใส่ในตัวกบครับ ก็เรียบร้อยครับก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ไม่มีขาดครับปากกบยาง ทนแน่ๆแถม โดนชะโดก็ขาดยากด้วยนะครับนะ ช่วยกันชะโดได้ครับผม เหนียวแน่ๆครับผม ใช้กันยาวๆแล้วครับปากไม่มีฉีกครับผม ก็ ขอขอบคุณ นานาทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม ครับ